ครับสวัสดีครับวันนี้ ทางกลุ่มประติมากรรม จะมาสาธิต วิธีการ ในการปฏิบัติงานสร้างงานประติมากรรมแบบ realistic ลักษณะการทำงาน เราจะต้องมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างประติมากรรมหรืองานปั้นเนี่ยครับก็จะมีที่สำคัญที่สุดก็คือเขาเรียกว่าไม้ปั้นนะครับจะมีหลายขนาด แล้วแต่ความใหญ่ของผลงานหรือชิ้นงาน ก็จะมีไล่ลงไปจนถึงขนาดเล็กลงไปเรื่อยๆแล้วก็สามารถสร้างเป็นรูปทรงต่างๆจะมีรูปทรงหลายๆแบบนะครับแล้วแต่ขนาดแล้วตัวหัวแหลมเนี่ย ก็จะไว้สามารถขีดเขียนได้ หัวป้านๆเหมือนเล็บเนี่ยครับก็ไว้แทนนิ้วมือเราบางทีเราใหญ่เกินไปไม้เสนียดจะใช้แทนได้หมดนะครับ วงเวียนนะครับ วงเวียนจะมี2แบบอันนี้จะเป็นวงเวียนละเอียดก็จะมีเกลียวล็อกนะครับเหมือนวงเวียนแผนที่นะครับพวกนี้จะล็อกได้เราใช้วัดวงเวียนเนี่ยจะใช้วัดสัดส่วนเพราะว่าในการปั้นรูปเหมือนหรือทำงานประติมากรรมเนี่ยประติมากรทุกคนเนี่ยจะต้อง ยึดถึงสัดส่วนที่มีอยู่ในมนุษย์เนี่ยจะมีสัดส่วนมาตรฐานอยู่ฉะนั้นเราต้องใช้เครื่องมือในการวัดจะเป็นไม้ทุบดินเวลาขึ้นรูปเนี่ยดินเนี่ยจะมี คุณสมบัติที่นิ่ม เราจะต้องใช้ไม้เนี่ยในการตกหรือขึ้นรูปในกรณีที่ดินมีความแฉะเกินไป นะครับอันนี้เป็นคีมนะครับ คีมปกติเอาไว้มัดลวด อันนี้เขาเรียกว่าไม้กากบาท หรือว่า ภาษาทางเทคนิคเนี่ยเขาจะเรียกทับศัพท์ก็คือไม้คอส ไม้คอสเนี่ยจะไว้ผูกเพื่อที่จะให้ดินเนี่ย เกาะเป็นรูปทรงได้ผูกไว้กับเหล็กนะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายเรื่องไม้คอสอีกทีในเวลาทำงานนะครับอันนี้คือดินครับนี่คือลักษณะดินที่ใช้ปั้น ดินที่ใช้ปั้นเนี่ย เป็นดินเนี่ยตามธรรมชาตินะครับแต่ว่าต้องผ่านการกรอง แล้วก็อันเนี้ยที่เราเห็นเป็นแท่งเนี่ย ดินเนี่ยผ่านการนวดแล้วและอัดโดยเครื่องนะครับจะออกงา รือว่าดินตามชายคลองไงครับ มันจะไม่ครับและต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะเริ่ม ดูวิธีการในการปั้นนะครับ อันนี้ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นแป้นปั้น แป้นปั้นที่นิยมใช้กันเนี่ย มาตั้งแต่ สมัยอาจารย์ศิลป์แล้วนะครับคือลักษณะของแป้นเนี่ยจะเป็นแบบนี้เป็นไม้นะครับอันนี้คือแป้น แล้วตัวแป้นเนี่ย ก็จะถูกแยกด้วย ไม้แล้วก็เหล็กอันนี้จะแยกกัน ลักษณะของ การขึ้นโครงนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่เราจะไม่นิยมใช้แป้น ใช้เหล็ก เกาะลงไปในแป้นนี้เลยเพราะว่าแป้นนี้ จะมีมูลค่าในการสร้างเนี่ยแพงมากฉะนั้นเราจะใช้แป้นเนี่ย ในการ ยึดเกาะกับเหล็กแล้วก็ปั้นบนนี้ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถยกตัวเนี้ยไปถอดพิมพ์หรือทำขั้นตอนต่อไปได้โดยที่โต๊ะปั้นไม่เสียหายโต๊ะปั้นก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะ เอาละครับทีนี้ มาถึงวิธีขั้นตอนการทำงาน ตัวปั้นเนี้ยประกอบไปด้วยเหล็ก อันนี้คือเราจะปั้นพอร์เทรตหรือว่า รูปเหมือนเฉพาะใบหน้านะครับก็จะถึงเฉพาะประมาณอกเราก็จะเห็นว่าเนี่ยคือแกน ที่ในการขึ้นรูป ลักษณะของใบหน้าคนก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นลำคอนะครับ แล้วเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่วงไหล่ก็จะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยครับลักษณะเหมือนกระดูกที่อยู่ภายในร่างกายเราแล้วเสร็จแล้วเนี่ยดินเขา จะเกาะเข้าไปอย่างเงี้ย โอกาสที่เขาจะหมุนหรือลื่นเนี่ย มันมีสูงฉะนั้นเราจะต้องใช้นี่ครับคอร์ส วิธีการเราใช้คอร์สมัดเข้าไปในโครงเหล็ก นี่นะครับ ตัวเหล็กที่เราเห็นเนี่ยจะมีลวดที่พันเขาเรียกพันเป็นหูไว้ พวกนี้สามารถผูกคอร์สได้แล้วก็สามารถที่จะช่วยเกาะดินได้ด้วย นะครับเราก็จะไล่ผูกไปเรื่อยๆ จนมี ขนาดที่เหมาะสมกับชิ้นงานเพราะว่า อย่างส่วนใหญ่การผูกคอร์สเนี่ยประติมากรก็จะต้องมีความเข้าใจเรื่องของรูปทรง นะครับ ดูจากโครงสร้างเหล็กเนี่ยเราจะเห็นว่า อันเนี้ย แนวของเหล็กเนี่ยจะหันไปด้านนี้ นะครับ แสดงว่า ด้านหน้า จะต้องอยู่ด้านนี้ นะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นแกนกลางที่ไว้เช็คเราจะไม่ปั้นด้านนี้ แล้วจมูก ของรูปปั้นอยู่ด้านนี้อันนั้นจะอยู่ด้านนี้ทีนี้ตัวคอร์สเนี่ยก็จะต้องเกาะอยู่ทั้งซ้ายและขวาเพื่อให้เป็นทรง อยู่ตรงกลางเสร็จก็จะมีซ้ายหนึ่ง อันนี้สำหรับช่วงศีรษะนะครับ ก็จะมีขวา ลวดตรงนี้เราไม่ต้องมัดแน่น เพราะว่าเวลาเรารื้อออกมันจะรื้อยากเราก็จะมัดคร่าวๆกลางออกได้ นี่เราก็มาตรวจดูว่า พอเป็นชิ้นงานที่เป็นสามมิติแล้วเนี่ยมีส่วนไหนที่พอเราใส่ดินไปแล้วอาจจะไม่มีคอร์สเราก็เพิ่มได้ ปั้นดินเป็นเส้นๆก่อน แล้วแยกคอสออก แล้วเราก็จับดินเข้าไปที่แกนเหล็ก จับเข้าไปก่อน ครับ จับเข้าไปที่แกนเหล็กนี้ จะเริ่มแล้วเริ่มเห็นแล้วว่า คอสจะเริ่มอยู่ภายในแต่ก็จะไม่ติดกับเหล็กซะทีเดียว อย่างชิ้นงานที่ถ้าเกิดมีขนาดใหญ่เนี่ยเราก็จะต้อง ให้คอส มีความยาวของลวดเพิ่มขึ้นเพื่อเราจะดึงได้ แล้วแต่ นี้ชิ้นงานไม่ใหญ่มากเราก็จะอยู่ประมาณนี้เพราะว่าถ้ายืดมากคอสก็จะตกเหมือนกัน แล้วเวลาขึ้นดินก็คือ ขึ้นข้างล่างก่อนนะครับ ขึ้นดินที่ติดกับแป้นก่อนเพราะว่าถ้าขึ้นข้างบนก่อน มันก็จะโคลงเคลง ยิ่งงานชิ้นใหญ่เนี่ยถ้าขึ้นข้างล่างแล้วข้างล่างก็จะมั่นคงตัวโครงเหล็กก็จะแข็งแรงด้วยแล้วก็จะขึ้นไล่ไปเรื่อยๆ นี้เราตรวจดูว่าไม่มีละเหล็กอยู่ภายในดินเรียบร้อยเราก็จะเริ่มใส่ดินเข้าไปที่ ตัวคอร์สนะครับ วิธีการก็คือ เราก็ ดูชิ้นที่อยู่ด้านในก่อน ตรงนี้เราก็ดินค่อยๆใส่เข้าไป พยายามใส่ดินให้แน่นให้เต็ม ให้มีโพรงน้อยที่สุดเพราะว่า เดี๋ยวโพรงอากาศเนี่ยเขาพอเขาเจอความร้อนเนี่ย เขาจะดันดินออกแล้วจะเป็นรอยร้าว แต่ว่า ถ้า ดิน ไม่แข็งตัวนะครับก็คือยังนิ่มอยู่แบบนี้เราก็ซ่อมได้ถ้ามีรอยร้าว ในกรณีที่ถ้ามีรอยร้าวแล้วดินแข็งเนี่ย จะทำให้ดินเนี่ย แตกออกจากกันเลยนะครับ นี้เราก็ต้องพยายามอัดให้แน่น วันนี้เราใส่เริ่มจะเต็มคอร์สที่เรามีแล้วนะครับ ก็จะมา ดูกันเรื่องของ การขึ้นรูป ลักษณะของการขึ้นรูปเนี่ย หนึ่งคือประติมากรทุกคนเนี่ย ก็จะต้องมีรูปแบบอยู่ในใจแล้ว อย่างรูปแบบของ realistic หรือรูปแบบคนเนี่ยครับ มีหลักการขึ้นรูปอยู่ ง่ายๆก็คือ รูปด้านข้าง การขึ้นรูปจากด้านข้างนะครับสังเกตดูว่า เนี่ยเราจะพยายามสร้าง รูปทรง ของมนุษย์เนี่ยลงไปในด้านข้างก่อน เราจะเห็นว่านี่คือหัว ในขณะที่ดูจากด้านหน้ายังไม่เป็นนะครับมันเป็นแบนๆอยู่ก็คือจะขึ้นเป็นแกนก่อนเพื่อกำหนดทิศทาง ของด้านข้างไว้ก่อนเพราะว่า ร่างกายมนุษย์เนี่ย จะมีการรักษา balance ซ้ายและขวา มีหูสองข้างมีตาสองข้าง ก็คือเรายึดจากแกนกลางเสร็จแล้ว แกนกลางที่อยู่ด้านข้างเนี่ยพอเป็นรูปทรงแล้วเราก็เติมเนื้อซ้ายและขวา ง่ายๆเลยนะครับนี่คือการขึ้นรูปของ รูปเหมือน portrait เราก็ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นจับแกนไปก่อน นี้เนี่ยเวลาเราปั้นนะครับจะเจอคอร์สเราก็จะมีไม้เหมือนค้อนนะเอาไว้ทุบ คอร์สเข้าไปหน่อยนึง แล้วไม้นี่ก็เราจะทำแบะๆไว้ สามารถที่จะใช้ขึ้นรูปได้ในกรณีที่ดินเหนียวมากๆหรือแฉะมากๆแต่นี้ดินค่อนข้างดีก็ ใช้ได้บ้างนะครับก็จะตบดินให้มี ลักษณะของความเป็นเหลี่ยม เราก็ใส่พอเราขึ้นแกนด้านข้างเสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อไปเรื่อยๆ
ตรงนี้เนี่ยเรื่องสัดส่วนเรา คำนวณหรือกะยังไงครับตอนนี้
อันนี้คือเราปั้นไซส์ขนาดที่ เท่าคนจริงเท่าคนจริงก็ โดยส่วนใหญ่ ถ้าขึ้นจาก วัดจากกะโหลกเนี่ยนะครับ ผู้ชายก็จะอยู่ประมาณ22 เซน กะโหลกนะครับไม่รวมผมเฉพาะกะโหลกภายใน ก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็คือจากความชำนาญก่อนแต่ถ้าวัดกันด้วยไม้บรรทัดจริงๆก็จะอยู่ประมาณนั้น ความกว้างก็ จะแบ่งเป็น แบ่งเป็นลักษณะความกว้างของด้านนี้ครับ เราจะวัดเป็นวงกลมพอเราขึ้น22เซนแล้วช่วงกระโหลกจะเป็นวงกลม มันก็จะได้ความกว้างเดี๋ยวเราจะลองทำให้ดู นั่นคือการขึ้นรูป แล้วก็ทำสัดส่วนไปในทีเดียวกัน ตอนนี้จะใช้ความชำนาญก่อนในการขึ้นเพราะว่า เรายังไม่ได้วัดละเอียดมากจับโครงสร้างก่อน ในการสร้างงานประติมากรรมนะครับรูปทรงเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะว่า เป็นงานศิลปะที่เป็นสามมิติ ฉะนั้นจะใช้ความงามของรูปทรงเป็นหลัก ประติมากรก็จะมีความชำนาญในเรื่องของการสร้างรูปทรงขึ้นมานะครับ ทฤษฎีเดิมก็คือลักษณะของการขึ้นแกนไปเรื่อยๆพอเราเติมไปเรื่อยก็จะเริ่มกลมเป็นรูปทรงขึ้นมา ตรงไหนว่างเราก็ใส่เข้ามา